สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางสี่ฮานอยเช่นเคยนะครับพี่ๆเนาะก็กลับมาแล้วนะครับพี่ๆหลังจากไม่ได้ลงมาน่าจะเป็น อาทิตย์เลยเนาะน่าจะเป็นอาทิตย์เลยนะครับในช่วงสิ้นปีแล้วก็ต้นปีนะครับพี่ๆเพราะว่าไม่มีเวลาเนาะไม่มีเวลาทำคลิปนะครับพี่ๆ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางท่านเนาะก็ชอบใน สูตรแยกนอยนะครับผมเนาะก็ขอบคุณที่ ติดตามนะครับพี่ๆเนาะท่านใดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับท่านใดที่อาจจะไม่ชื่นชอบเนาะก็ไม่เป็นไรก็รับชมเป็นแนวทางนะครับได้นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆวันนี้ วันนี้วันที่สี่เนาะสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ฮานอยพิเศษผมให้ไปที่เลขสามกับเลขเจ็ด สายรูดนะครับพี่ๆให้ไปที่ ให้ไปที่เลขเจ็ด สามศูนย์ สามห้า สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดแปด สามตัวสามเจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็สามแปด นะครับอันนี้ฮานอยพิเศษนะครับ ส่วนฮานอยปกติ ปกติได้ห้ากับเจ็ด รูดที่เจ็ดนะครับก็ยังชอบเจ็ดอยู่เนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดหก ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก สามตัวห้าเจ็ดหกนะครับ เจ็ดหก เจ็ดศูนย์นะครับ แล้วก็ห้าหก นะครับฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับอีกหน้าจะเป็น วี ไอ พี กับพัฒนา วี ไอ พี กับพัฒนา วี ไอ พี นะครับให้ไปที่เลขสี่กับเลขแปด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด แปดสอง แปดหก แปดเจ็ด สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สามตัวให้ไปที่สี่แปดสองนะครับ ส่วนฮานอยพัฒนา พัฒนาให้ไปที่เลขสี่กับเลขศูนย์นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สามตัวสี่ศูนย์ห้านะครับ นะครับผมสี่ห้าน้อยของเราเนาะก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในตัวเน้นตัวเจาะวันนี้ก็ขอให้มา เด้งๆปังๆนะครับกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ